นี่ครับผม เราได้เม็ดสมุนไพรมา 25 เม็ดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธี เพาะแบบง่ายๆ สไตล์ลุงโจ๊ก
ตอนแรกก็นึกว่าไข่ ขี้หนอน
<laughs> เม็ดสมุนไพรนะครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในสมุนไพร วันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับ นี่ผมได้เม็ดสมุนไพรมานะครับ เป็นสายพันธุ์แท้เนาะ สายพันธุ์แท้ของไทยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการเพาะนะครับ แบบง่ายๆเลย นี่เราเตรียมดินไว้แล้วครับ ดินแล้วก็ดินพรมน้ำมาแล้ว ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เทใส่ไปเลย <laughs> เทใส่ไปเลยครับ ธรรมดาเลยนะครับ นี่ อ้าว ไปไหนแล้ว เอา นี่นะครับ เพาะแบบคนขี้เกียจนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็กดให้มันจมดินหน่อย จมไปในดินนิดๆหน่อยๆครับ นี่ พอแล้ว ชื้นๆ ชื้นๆนะครับ แต่อย่าให้แฉะนะ
เหมือนพ่อเล่นดินน่ะ เหมือนพ่อเป็นเด็กเลย
ชื้นๆอย่าให้แฉะ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวเวลาถ้ามันหน้ามันแห้งมากเนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาฟอกกี้ครับฉีดพรมน้ำนะครับ ให้มันหมาดหน่อย อย่าให้มันแฉะนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามมันดูครับ ก็คือเพาะอย่างเงี้ยครับ เราจะคัดเลย เราจะคัดเลยนะครับ คัดแบบว่าเมล็ดไหนที่แข็งแรงก็ให้งอกขึ้นมานะครับ เม็ดไหนไม่แข็งแรงก็ทิ้งไปนะ โอเคครับ เดี๋ยวคอยติดตามมาดูนะว่าจะใช้เวลากี่วันในการงอกนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องลุงโจ๊กด้วย เพื่อเป็นกำลังใจหน่อย เดี๋ยวคอยติดตามครับว่ากี่วันจะงอกกับการเพาะสมุนไพร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง นี่ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ นี่ครับ ผ่านมา 4 วันแล้วก็เป็นไงครับ นี่ งอกแล้วครับ งอกแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ สบายๆนะครับ ทีนี้เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ จนต้นใหญ่พอสมควรแล้วเราค่อยแยกถุงนะครับ เป็นไงครับ เป็นการเพาะง่ายๆ